ก้อนเนี่ย นะ ในครั้งที่มีการ บูรณะและก็ สร้าง กันจริงจังเนี่ยก็ต้อง ย้อนไปถึง ยุคของท่านมนขอมพิษณุนะ มนขอมพิษณุเนี่ยไม่ใช่เป็นชนชาติขอมนะฮะ ก็คือเป็นตำแหน่งขอมตำแหน่งขอมแต่เทียบปัจจุบันก็คือตำแหน่ง ของสถาปนิกนะตำแหน่งสถาปนิกที่เป็นหัวหน้าสถาปนิกที่สำคัญนะแล้วก็อาจจะในสมัยนั้นอาจจะ รวมถึงการ คุมทางด้านโยธา นะถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญท่านมนขอมพิษณุเนี่ย บั้นปลายชีวิตก็ ถือว่า หลังจากที่ท่านไม่สามารถทำด้วยตัวเองได้แล้วก็ คอยดูแลการก่อสร้างนะบรรดาปราสาทต่างๆที่เป็นปราสาทหิน จนบั้นปลายชีวิตนะท่านก็เสียชีวิตเมื่ออายุประมาณ80กว่าปีนะ ท่านมีชีวิตอยู่ท่าน เมื่อ